รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพพลิกโลก
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
แป้งที่เรานำมาใช้ประกอบอาหารมีอยู่มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แต่น้อยคนครับที่จะรู้จักแป้งกล้วยน้ำว้า วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับแป้งชนิดนี้ ที่วิสาหกิจชุมชนท่ากระพี้เกษตรปลอดภัยผลิตขึ้นมา จนกลายเป็นสินค้าเศรษฐกิจของชุมชนนี้ทำให้ผลผลิตกล้วยธรรมดา ที่มีมูลค่าไม่สูง แต่นำมาแปรรูป จนกลายเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้มากถึง สิบ เท่าเลยแหละครับ แล้ววันนี้ผมจะไปหาพี่หยินที่จะพาผมไปทำความรู้จักกับแป้งกล้วยน้ำว้านี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่หยินป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่หยินครับ
มา
ดงกล้วยที่ว่านี่คือตรงนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแค่เล็กๆเอง เดี๋ยวพี่จะพาไปดูดงกล้วยใหญ่อยู่ทางนู้น
เอาเหรอ เหรอฮะ แล้วนี่นี่ตัดตัดทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย
ค่ะ อันนี้กำลังแต่งใบกล้วยก็คือมันจะมีใบเก่าเนี่ย
อ๋อ
ใบที่ไม่ค่อยดีแล้วเราก็จะตัดตัดทิ้ง ค่ะ
ดีครับ วันนี้ที่ขอมาเรียนรู้ได้ไหมครับ ที่ที่ดงใหญ่นี่ให้ทีทำอะไรได้บ้างไปดูกล้วยกันได้ไหม
ได้เลยค่ะ ไปดูไปตัดกล้วย แล้วก็เดี๋ยวพามาเรื่องของการแปรรูป
อ๋อ โอ้โหอันนี้
ทำเป็นแป้งกล้วยทำยังไง
ครบเลยครับ ตอนนี้อยู่ไร่กล้วยของพี่หยินแล้ว พี่หยินครับ
ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าก่อนจะเป็นดงกล้วยแบบเนี้ย ที่นี่เคยทำอะไรกันมาก่อนนะครับพี่
ก็จริงๆพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ เดิมอาจจะเป็นสวนมะม่วงก็คือเราจะปลูกมะม่วงเขียวเสวยน้ำดอกไม้
ครับ อืม
มันเดือนเก้า จริงๆมะม่วงเราปลูกมาสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราเริ่มมาทำกล้วยเนี่ยสักประมาณ เจ็ดแปด ปีได้
อืม
ค่ะ ก็คือพ่อจะใช้วิธีการปลูกแซมเป็นมะม่วงแล้วก็ปลูกต้นกล้วยลงไป
ครับ ครับ
แล้วมะม่วงที่เราปลูกอยู่เดิมเนี่ยมันมีอายุเยอะแล้ว พอกล้วยโตขึ้นเราก็เอามะม่วงออก จากนั้นก็คือจะกลายเป็นดงกล้วย
ครับ
ทั้งผืนอย่างเงี้ยค่ะกล้วยตากไม่หวานจะเป็นกล้วยตากเนี่ยโหสองสามปีก่อนเป็นจุดเป็นคำถามที่แบบเฮ้ยจะทำยังไงปรับอยู่เป็นปีนะ
ใช่ ครับ
ปรับอยู่เป็นปีจนกระทั่งได้สูตรของปัจจุบันเนี้ย
อา ครับ
มันจะมีช่วงนึงที่คนแบบปลูกกันเยอะพอปลูกกันเยอะก็กลายเป็นว่าราคาถูก
ครับ ครับ
ห้าบาทเนี่ยยังไม่ออกจากสวนเลย ยังไม่มีใครรับซื้อเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยมีการรวมตัวกับคนในชุมชนนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนท่ากระพี้เกษตรปลอดภัยขึ้นมา
ครับ
คราวนี้เนี่ยเราก็รวมตัวกันเพื่ออะไรคะ เราทำเรื่องขอ โดมพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
ตอนนั้นเขามีงบประมาณมาให้
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ทำการแปรรูป
ครับ
จากกล้วยน้ำว้าธรรมดาเนี่ยหวีละห้าบาทสิบบาทเนี่ยให้เป็นหนึ่งก็คือเราเป็นกล้วยตากก่อน
ครับ
กิโลละประมาณสักร้อยสี่สิบ
อืม
จากนั้นก็คือมาทำเป็นแป้งกล้วยน้ำว้าเพราะว่ามีอาจารย์จากสถาบันอาหารมอเกษตรเนี่ยเป็นเป็นคนที่บอกเราว่าเอ้ยลองทำดูคราวนี้มูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นจากที่แบบประมาณสักหวีละห้าบาทสิบบาทกลายเป็นกิโลนึงแบบเออสามร้อยหกร้อยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ อืม ครับ ครับ อา อา
จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
เท่ากับว่าการที่เรามาแปรรูปต่างๆเนี่ยมันช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า เพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยเหล่านี้
ใช่ ค่ะ
แล้วมันเกิดผลดีกับคนในชุมชนในด้านไหนบ้างอะครับ
คือข้อแรกที่ได้เลยค่ะจากการที่เขาขายไม่ได้เลยเนี่ยเราก็รับซื้อกล้วยเข้าชุมชนของเรา
อืม ครับ
นะคะแล้วก็กล้วยเนี่ยเขาจะมาจากคนที่เป็นสมาชิก
ครับ
สร้างมูลค่าของมูลค่ากล้วยเกิดขึ้นนำมาแปรรูปเนี่ยเขาก็เกิดแรงงานก็คือมีค่าแรง
ครับ อืม
ทุกคนมีมีแรงมีค่าแรงรายวันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่เราทำต่อคือมันเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนเพราะว่าเราไม่ได้ทำเฉพาะในหมู่กลุ่มเรา
ครับ ครับ อืม ครับ
เราก็จะเผยแพร่ให้กับคนกลุ่มอื่นๆ
อา
ให้เขาลองไปทำเหมือนกับเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ให้กับคนอื่นด้วย
เท่ากับว่านอกจากทุกคนจะมีรายได้ที่มั่นคง มีอาชีพที่ยั่งยืนและ
ค่ะ
เป็นการให้ความรู้บอกต่อความรู้ที่เป็นองค์ความรู้ที่สามารถนำมาเลี้ยงชีพได้จริงๆ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
จากการที่เรามีดงกล้วย มีกล้วยเป็นของเราเอง
ค่ะ ใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะใช่
และนอกจาก เอ่อ สินค้าที่บอกมาไม่ว่าจะเป็นกล้วยตากแล้ว มีทองม้วนถูกไหมฮะ
ค่ะใช่
นี่คือการที่เรานำสินค้านำกล้วยน้ำว้าเนี่ยมาแปรรูปมาต่อยอดผลิตภัณฑ์
จริงๆอย่างที่เราที่บ้านเราทำเนี่ยเราจะเอาไปทำเป็นทองม้วนแป้งกล้วย
ครับ
นะคะแต่แป้งกล้วยจริงๆสามารถทำอย่างอื่นได้อีกอย่างเช่นไปทำเป็นบราวนี่ทำขนมปังทำคุกกี้หรือจะมาทางด้านขนมไทยทำเป็นขนมสาลี่ก็ได้นะคะเป็นซาลาเปาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแป้งกล้วยเราก็คิดว่ามันจริงๆมันเสมือนแป้งข้าวเหมือนแป้งสาลีมันเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกค่อนข้างมากมายเลยแต่คราวนี้แต่ละคนก็จะไปปรับสูตรตามสูตรที่เขาเคยทำมาเปลี่ยนจากแป้งชนิดนี้มาเป็นแป้งกล้วย
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ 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 อา
ทดแทนกันอย่างนี้ค่ะ
ผมอยากให้พี่หญิงอธิบายให้ฟังหน่อย อย่างกล้วยที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะตัดไปทำแป้งกล้วย อ่ะ หรือไปทำกล้วยตาก ต้องดูยังไงครับ พี่หญิงสอนทีได้ไหมฮะ
โอเค อย่างกล้วยเริ่มต้นนะคะอย่างตรงนี้ต้นนี้เนี่ยจะอยู่สักประมาณปีกว่าแล้ว
ครับ
ที่เราเห็นก็คือตรงนี้จะมีหัวปลีออกมาแล้วเมื่อเราเห็นหัวปลีออกมาเนี่ยเราตัดหัวปลีปุ๊บ
ครับ
แล้วก็จะทิ้งกล้วยตัวนี้ไว้ที่ต้นก็คือให้เลี้ยงไปประมาณสักเก้าสิบวัน
อ๋อ
เก้าสิบวันเนี่ยเราจะมาตัดเพื่อจะเอาไปทำกล้วยน้ำว้าดิบที่ทำแป้งกล้วย
ครับ
นะคะแต่ถ้าเราอยากจะทำกล้วยตากเราจะปล่อยให้ไปถึงหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อืม อ๋อ ต้องให้นานกว่าเพื่อให้มันสุก แล้วก็ให้มันหวาน เกี่ยวไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือมันจะมีความแก่ของกล้วยจัดขึ้นกว่าเดิมพอเราไปทำกล้วยตากเนี่ยมันจะมีความหวานของกล้วยเขาเองเนี่ยเพิ่มขึ้นมา
อาๆๆ ครับ อา ครับ
แต่คราวนี้กล้วยที่ทำแป้งกล้วยเนี่ยเราไม่ต้องการความหวานไม่ต้องการน้ำตาลของเขา
อ๋อ
เราจึงมีกำหนดการตัดกล้วยที่แตกต่างกัน
อ๋อ
ค่ะเราก็เลยเอาประโยชน์ตรงนี้มาเพื่อทำอย่างอื่นทำขนมต่อทำอะไรต่อได้
อยากไปลองตัดกล้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่หยินพอจะพาไปลองตัดได้ไหมฮะ
โอ้ได้เลยเดี๋ยวพี่ แรงมีแรงไหวใช่ไหมตัดไวใช่ไหมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปตัดกล้วยข้างในต่อ
มีครับมีครับ ดีเลยครับพี่หยินไปแล้วเดี๋ยวเราไปตัดกล้วยกันเลยครับ
ได้ค่ะได้
ครับผม นี่คือผมฟันได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ โอเค มาอ่ะแบกไปเลยค่ะ
โหเขาเรียกว่าอะไรนะเครือ
กล้วยหนึ่งเครือ
กล้วยหนึ่งเครือนะครับ
หนักไหมคะ
หนักมากครับ
การนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วมาทำการแปรรูปสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชนนี้ได้ทำให้มีรายได้อย่างยั่งยืนเดี๋ยวผมจะนำกล้วยที่เลือกมากับพี่หยินไปแปรรูปเป็นแป้งกล้วยในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สำนักงานกสทช.บริษัท ซี พี Retailing จำกัด
และตรงนี้นะครับก็คือกล้วยนะครับที่เราไปตัดกันมาเมื่อกี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
แป๊บเดียวโอ้โหเราไปโค่นต้นกันเลยนะ
ใช่ค่ะเห็นไหมได้ออกมา
<laughs> อันนี้คือเรามาชำแหละแล้วใช่ไหมครับพี่หยินแบบนี้คือชำแหละออกเป็นหวีๆจริงๆมันมาเป็นเครือใหญ่ๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วหลังจากนี้แหละครับพี่หยินที่เราจะทำเป็นแป้งกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันมีขั้นตอนหลังจากที่ชำแหละเป็นหวีแล้วต้องทำอะไรต่อบ้างครับ
อ่ะก็คือพอเราได้เป็นหวีอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาตัดให้เขาเป็นลูกออกมาแล้วก็
ครับ นี่คือปาด
หัวท้าย
อ่า
ปอกเปลือกให้สะอาดเลย
ครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้
นะคะ ใช่ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งแห้งนิดนึง
ถูกไหมฮะ อ่า
เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กล้วยให้เขากลายเป็นแผ่นบางๆจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาแผ่นตรงเนี้ยเข้าไปตากที่อยู่ในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ของเรา
เพื่อให้แห้งสนิท
ใช่
หลังจากนั้นก็ถึงจะมาบดเป็นแป้งได้เหรอฮะ
ถูกต้องค่ะ
แค่นี้เอง
ค่ะใช่
ง่ายๆแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวลอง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 ใส่คือแบบนี้
อ่ะงั้นลองลองเริ่มเลยค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห เรียบร้อยครับคล่องแคล่ว อ่ะพอเราใส่เสร็จครับมันก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูด้วยกัน
ค่ะ ใช่
แบบนี้ฮะ
ก็จะเป็นแผ่นเนี้ยค่ะเป็นแผ่นบางๆกลมๆนะคะ
เออ แบบนี้ซึ่งเราก็ต้องเอามาผึ่งนี่เอามาตากถูกไหมครับถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะกระจายให้มันห่างๆกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะยกตรงนี้ค่ะไปเข้าไปในโดมของเรา
ครับ ในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า และนี่ก็คือกล้วยนะครับที่เราใสเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือใสเสร็จเนี่ยเราต้องเอามาตากที่นี่ถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมาตากในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ของเรา
ตรง อ่าอันนี้เรียกว่าโดมพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นพลังงานธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับพี่หยินโอ้โหอากาศข้างหลังผมนี่ระอุแบบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ๋อสบายๆใช่ไหมฮะ
พี่กำลังสบายๆนะ ใช่ใช่
โอเคนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสบายๆข้างในกันครับอ่ะมาเลยครับอันนี้คือต้องทำยังไงครับพี่หยิน
ได้ค่ะ ก็คือเราจะเทกล้วยลง
อ๋อเทอย่างนี้ได้เลย
ได้เลยแล้วเราก็เกลี่ย
อ่าคราวนี้เกียร์
ค่ะ ให้มันบางๆแผ่ออกจากกันนะคะ
ครับ
เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะอยู่ในนี้ตากอยู่ในนี้สองวัน
เราต้องอยู่ในนี้สองวันเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อยู่กับกล้วยนี่แหละสองวัน
ผมก็พูดเล่นพี่ก็จะให้ผมอยู่จริงอ่ะหลังจากเราตากสองวันแล้ว
ค่ะ ใช่
มันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ก็จะเป็นกล้วยที่แห้งสนิทนะคะ
อ่า
นี่
นี่คือแห้งจริงๆนะฮะเพราะว่าโอ้โหเนี่ยกรอบมาก
ค่ะแล้วเราก็จะเอาไปบดด้วยเครื่องบดของเรานะคะ
แบบนี้เลย
แล้วเขาก็จะได้เป็นแป้งกล้วยน้ำว้าออกมา
อ่า อ๋อต่อไปคือขั้นตอนการบดแล้วจะกลายเป็นแป้งกล้วยน้ำว้าเอาล่ะครับพี่หญิงครับ
ค่ะ ค่ะ ไปไปบดกัน
เชิญเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ไปครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบดนะฮะ
ค่ะก็
ยังยังไงนะครับพี่นี้
อันนี้เราจะเอาเข้าเครื่องบดเลยนะคะ
ครับโอเคใส่อย่างนี้เอาให้เต็มไปเลยนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าเครื่องเราอะค่ะ มันเป็นเครื่องบดสมุนไพรนี่แหละ
ครับ
มันก็จะอาศัยว่าต้องใส่ให้แน่นนะคะ
ประมาณนี้หลังจากนี้ก็ปิดฝาใช่ไหมครับ
เราก็ ปิดฝาโอเค
เป็นผงมาแบบนี้เลยนี่ถือว่าละเอียดละเอียดหรือยังครับพี่
จริงๆ ถ้าอย่างตอนนี้ค่ะ พี่จะส่งโรงงานบดแล้ว
ให้ลองดู
เพราะว่าจะได้ความละเอียดที่
คือละเอียดมากกว่านี้
ใช่เสมือน
ละเอียดได้มากกว่านี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เสมือนแป้ง เหมือนแป้งเด็กเราเลยอะค่ะ
อ๋อละเอียดเป็นผงงั้นเลย
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งกล้วยน้ำว้า
อันนี้คือแป้งกล้วยน้ำว้านะครับจากกล้วยน้ำว้าจริงๆ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยพี่อินครับและนอกจากเนี่ยพอเราได้แป้งมาละนี่คือแป้งกล้วยน้ำว้านอกจากเราขายแป้งแบบนี้แล้วเราเอาไปแปรรูปหรือว่าเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์เป็นอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะ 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 ก็ต้องบอกว่าตัวแป้งกล้วยเนี่ยเราจะทำมาสองชนิดเนาะ อันนี้สำหรับทำเบเกอรี่
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นแบบชงดื่ม ส่วนแป้งกล้วยที่เราทำตอนนี้คือเราเอามาทำเป็นทองม้วนทำจากแป้งกล้วยน้ำว้า
อ๋อ
แล้วเราก็จะไม่ได้ใส่พวกแป้งสาลีหรือแป้งอเนกประสงค์เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นทองม้วนชนิดนี้ขึ้นมา
เป็นแป้งกล้วยน้ำว้าล้วนๆ
ล้วนๆใช่แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ไปทำเป็นพวกเบเกอรี่อย่างอื่น
ครับ
อย่างเช่นเป็นบราวนี่
อ๋อ ครับ
ขนมเค้ก ขนมปังคุกกี้
ครับ ครับ
หรือจะเป็นขนมไทยก็จะเป็นอย่างเช่นขนมสาลี่
แบบนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ครับสนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถติดต่อพี่หยินยังไงได้บ้างครับ
โอเค ก็เราจะมีบน เอ่อ Facebook นะคะ ชื่อ Win Garden นะคะ แล้วก็จะมีบน Instagram Win Garden เหมือนกัน
ครับ
และที่สำคัญก็จะมีบน ดับเบิลยู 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 ของชุมชนยิ้มได้
ครับ
นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูสินค้าของเราหรือว่าอยากจะสั่งอะไรก็เข้ามาแชทได้เลยอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับทุกช่องทางตามนี้เลยครับ
ผงแป้งกล้วยที่สำเร็จออกมานี้นะครับ สามารถนำไปแปรรูปทำผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างเลยครับ และยังมีประโยชน์อีกด้วย ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ดี แต่เมื่อมีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เราก็ต้องมีช่องทางการขายที่ดีด้วยนะครับ ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกันต่อครับ
สนับสนุนโดย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สำนักงาน กสทช.
พี่หยินครับ
ครับ
กว่าที่เราจะเดินทางมาถึงจุดจุดนี้หรือว่าเดินทางมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเราเจออุปสรรคอะไรมามากน้อยแค่ไหนอะพี่
โอ้โห ถ้าเรื่องอุปสรรคนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆกล้วยเนี่ยชื่อว่ากล้วย
ครับ
แต่มันไม่ได้กล้วยอย่างที่พูดจริงๆเพราะว่าการดูแลเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าแค่ให้น้ำให้ปุ๋ย
อืม อ่า
แต่จริงๆมันก็ยังจะมีจุดเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างเนี่ยที่ทำให้มันก็เป็นปัญหาของการดูแลกล้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ อย่างเช่นง่ายๆบางที่เราปลูกแล้วแบบตอนแรกเราไม่รู้ว่าเอ้ยปุ๋ยคอกเนี่ยจริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยจะเหมาะกับกล้วยเท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันจะมีโรคหนอนกอโรคอะไรอย่างเงี้ยมูลสัตว์อะค่ะ
ครับ อา
ทำให้ตัวกล้วยมีปัญหาได้แรกๆเราก็ไม่รู้
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่หมดทุกอย่างเลย ที่เป็นอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาหมด
แปลว่ามันก็เกิดจากการทดลองของเราเหมือนกัน
ต้องวิ่งทดลองใช่
เราต้องค่อยๆเรียนรู้
ค่ะ
ค่อยๆที่จะเจอปัญหา
ใช่
พอเราลองอันนี้ผิดก็ลองใหม่
ใช่ใช่
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะก้าวข้ามทุกปัญหาจนเราค้นพบกับสูตรสำเร็จจริง
จริงๆปีนี้ก็เข้ามาสู่ปีที่หกปีที่เจ็ดแล้วนะคะ
ๆครับ
ก็ถ้าถามว่าถามว่ารู้เรื่องพวกนี้แบบค่อนข้างค่อนข้างแก้ปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆสักประมาณสักปีที่สี่
อืม ครับ
เริ่มนิ่งมากขึ้น
ครับ
อย่างสมมุติว่าอย่างการทำกล้วยตากอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เพราะว่าลมฟ้าอากาศทุกอย่างมีผลหมดเลย
ครับ อา
ค่ะ เราก็ต้องแก้ไขตามแต่ละฤดูกาล
ครับ
ก็จะไม่เหมือนกันอีกวิธีการดูแล
ครับ
ค่ะ
ก็คือใช้เวลากว่า สามถึงสี่ ปีกว่าจะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆมาได้
ใช่ ค่ะ คราวนี้ก็คือพอเราเริ่มมีผลิตภัณฑ์หรือมีของที่เริ่มจะขายได้แล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งต่อมาก็คือตลาด
ครับ
ตลาดเราก็จะไปในเรื่องของตลาดออนไลน์มากขึ้น การทำเพจ
อา
การทำ Facebook ค่ะ ก็จะมีเว็บไซต์ของชุมชนยิ้มได้อะค่ะ ของทางปตทเนี่ยที่เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ ค่อนข้างทำให้เราแบบขายของได้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมเยอะเลย ลูกค้าที่เข้ามาดูในเพจของชุมชนยิ้มได้ ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้ไปถึงเขาแน่เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งแล้วที่เข้ามาจอยในของเรา
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
มาอุดหนุน
อะฮะ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะแล้วก็กว้างมากขึ้น
อ้อ ครับ
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือมาจากตรงนี้แหละจากชุมชนยิ้มได้เนี่ยแล้วก็เป็นปากต่อปาก
ครับ อ๋อ
เขาซื้อไปให้เพื่อนเขาอ่ะเพื่อนเขาโทรมาสั่งซื้อบอกว่าเนี่ยเพื่อนพี่นะอยู่ที่นี่ซื้อจากเพจชุมชนยิ้มได้นะ
ครับ
แล้วก็มาขอสั่งซื้อจากเราส่งออนไลน์ไปให้
ครับ อา
ค่ะ
เท่ากับว่าเว็บไซต์ชุมชนยิ้มได้เนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการทำให้เรามีชื่อเสียงมากขึ้น
ใช่
มีคนรู้จักเรามากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายจริงๆอา
อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างตอนเราไปออกบูธที่ที่ปตทเนี่ย
ครับ
โหคราวนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่เลย ก็คือกลุ่มคนที่กว้างสำหรับเราคือคนกรุงเทพเลยอย่างเงี้ยเข้ามาซื้อของเราที่บูธ
อืม ครับ อา
อันนี้จะได้ทั้งซื้อทั้งชิมช็อปใช้เลย
ครบ
ครบถ้วนทุกอย่างแล้วก็ปากต่อปาก
ครับ อา
สั่งซื้อตอนนี้บางทีพี่ยังต้องส่งขึ้นไปส่งของที่ปตทเนี่ยคือหลายรอบมาก
ได้ลูกค้าประจำ
ได้ลูกค้าประจำเกิดขึ้นที่นั่น
จากการไปออกบูธมา
ใช
พอ่ลูกค้ามาซื้อเราผลิตภัณฑ์เราดี
ค่ะ
อร่อยได้สุขภาพเขาซื้อกลับไปติดใจเขาสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ชุมชนยิ้มได้อีก
ใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับแล้วเราก็ต้องส่งของให้เขาก็คือ
ใช่
ทั้งออฟไลน์ออนไลน์มาครบเลย
คือมาครบถ้วนเลยใช่
อา คราวนี้คือที่อะอยากทราบว่าความสุขที่ชุมชนเราได้รับชาวบ้านพี่น้องในวิสาหกิจชุมชนนี้
ค่ะ
ความสุขจริงๆที่ได้รับคืออะไรอะครับ
ความสุขจริงๆเริ่มต้นเนี่ยก็คือทุกคนนะคะพอมีรายได้อะทุกคนมีความสุขละรายได้ที่เป็นรายได้ประจำรายได้ที่มันค่อนข้างมั่นคงหน่อยเขาก็มีความสุขในการที่อ่ะทำงานออกมาหรือปลูกอะไรออกมาเนี่ยขายได้เป็นเงินกลับมาเข้าสู่ครอบครัวเขาแล้วครอบครัวเขาเนี่ยก็ไม่ต้องออกไปหาทำงานข้างนอกพื้นที่
ครับ
อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ทำงานปลูกออกแรงปลูกให้มันดีให้มันตรงกับที่อยากจะส่งของดีๆเนี่ยให้กับผู้บริโภคทาน
ครับ
และสิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือผลตอบแทนนั้นกลับมาเป็นรายได้กลับเข้ามาสู่ครอบครัว
อืม ครับ
ค่ะแล้วทุกคนก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างเงี้ยทุกคนก็ยิ้มได้มีความสุข
อืม อืม
ทำงานเหนื่อยทั้งวันตกเย็นมากินข้าวด้วยกันพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยทุกคนก็พี่ว่ามันเป็นความ
ครับ
happy ในชุมชนละ
การที่คุณลองนำของใกล้ตัวมาปรับเปลี่ยน จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ อาจจะสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณได้มากอย่างมหาศาล เหมือนกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่ากระพี้เกษตรปลอดภัย ที่แปรรูปกล้วยธรรมดา จนสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ให้กับคนในชุมชนท่ากระพี้แห่งนี้ครับ หากคุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่าลืมเข้าไปเลือกซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม หรือ Facebook ชุมชนยิ้มได้ โดยกลุ่มปตทนะครับ
ประเทศไทยนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนับไม่ถ้วนแล้วสตรีทฟู้ดเมืองไทยก็มีมากมายไม่น้อยไปกว่าสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับซึ่งสตรีทฟู้ดของไทยอาจนับได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของไทยที่เชิญชวนให้ชาวต่างชาติได้มาลิ้มลองเป็นการสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมกับอีกหนึ่งร้านสตรีทฟู้ดที่เป็นร้านยอดนิยมของชาวด้ามขวานทองของไทยกับร้านคูชิมะปิ้งย่างผาเหล่าตั้งอยู่ที่ถนนทุ่งรีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่ร้านคูชิมาเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านคุชิมาปีนี้เนี่ยย่างเข้าปีที่ห้าแล้วครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะฮะ มีโอกาสได้ไป เที่ยวที่เชียงใหม่นะครับกับเพื่อน
ครับ
แล้วก็เพื่อนมีโอกาสชวนไปกินปิ้งย่างอย่างหนึ่งที่ว่าหมาล่า ซื้อกินปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ชอบในรสชาติหมาล่าเลย
ครับ
เพราะเราไม่คุ้นลิ้น แต่ที่เราเห็นแล้วเราชอบคือเราเห็น concept ของร้านที่มีวัตถุดิบที่มีความหลากหลายเราก็เลยก็เฮ้ยถ้าเราเอามาทำให้มันถูก hygiene สุขลักษณะหน่อยหนึ่งเงี้ยฮะก็
ครับ
น่าจะสร้างแบรนด์ได้
ทางธนาคารออมสินเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือพัฒนาธุรกิจของเรายังไงบ้างครับ
ธนาคารออมสินเนี่ยก็เหมือนเป็น partner ของเรา partner หนึ่งเลยนะฮะที่เข้ามาช่วยเพราะว่าธุรกิจที่กำลังจะเติบโตเนี่ย
ครับ
เราต้องมี partner ที่มาช่วยเรื่องด้านเงินทุน
อ่า
นะฮะสินเชื่อต่างๆเนี่ยกับธนาคารออมสินเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งธนาคารออมสินจะให้การ support เรามาโดยตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตทางธุรกิจ แล้วก็มีการพัฒนาไปอยู่เรื่อยๆ
มีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
ตั้งต้นของเราเลยนะคะก็คือจะเป็นเมนูปิ้งย่างเสียบไม้ค่ะ จะมีความหลากหลายของตัวเสียบไม้เนี่ยกว่า สามสิบ ชนิดเลย แล้วที่สำคัญเลยก็คือจะมีน้ำจิ้ม
ครับ
ความหลากหลายของน้ำจิ้มเนี่ยทั้งหมด
อืม
ห้า น้ำจิ้มเลยค่ะ
สามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถ search ในแฟนเพจคู่ชิมาปิ้งย่างพาเหล่าข้างล่างนี้ได้นะฮะก็จะเปิดบริการทุกวันนะครับหยุดทุกวันที่ สิบสาม กับ สามสิบ นะฮะก็มีโอกาสก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้
การที่เรานะครับพัฒนาเพิ่มเมนูที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็สร้างความโดดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเข้าไปทำให้ธุรกิจของเราแตกต่างจากที่อื่น และมีที่ปรึกษาที่ดีอย่างธนาคารออมสิน ก็จะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ และมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนได้เร็วยิ่งขึ้นครับสำหรับสตรีทฟู้ดร้านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food กับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน บริษัท เจริญโภคภัณฑ์อาหาร จำกัด มหาชน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
บริษัท ซี พี รีเทลลิงค์ จำกัด
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ